สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ช่วงนี้ถ้าคุณติดบนบานศาลกล่าวในเรื่องของความรัก แล้วคุณลืมนะคะ ไม่ได้แก้ จนทำให้ความรักนั้นมีปัญหาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอมี ต้นไม้มาให้เลือกกันค่ะ ต้นแรกนะคะ เป็นดอกบัวค่ะ แบบนี้เลยค่ะหนึ่งอันนี้ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่ชอบดอกบัวนะคะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ชาวกองที่สองค่ะ ใครที่ชอบกุหลาบสีแดงนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ เรามากันสองกองนะคะ วันนี้ โอเค โอเคค่ะ เลือกได้หรือยังเอ่ย ใครที่เลือกดอกบัว ต้นนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คุณติดบนอะไรไหมคะอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก แต่แม่หมอเน้นในเรื่องความรักนะ มีค่ะ คุณติดนะ จริงๆสำเร็จแล้วด้วยนะเนี่ย แล้วจะมีเกณฑ์ทำให้คุณมีปัญหาด้วยค่ะ ตามหัวข้อเลย มีเกณฑ์ที่คุณน่ะ เอ้ย ได้แบบคนรักกลับมา หรือความรักปังช่วงนี้ จนระวังจะถึงขั้นพังนะคะ แย่เลยนะ ถ้าคุณไม่รีบแก้นะคะ ถ้าแก้แล้วคุณจะเป็นยังไงคะ ถ้าในกรณีนี้คุณได้ติดบนบานศาลกล่าวท่านเอาไว้ นี่ไง บางคนเนี่ยค่ะถึงบอกรีบแก้เลยค่ะ คุณอาจจะหลงลืมไปแล้วจริงๆนะ แต่ถ้าแก้แล้วคือดีขึ้นมาเลย บางคนอาจจะถึงขั้นเจอเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วดีขึ้นรวมถึงในเรื่องการเงินคุณด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอาจจะโชคลาภก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ แล้วถ้าขอใหม่อ่ะจะปังไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ขวางหน้าแม่หมอ <laughs> ออกกันนะคะ จะปังค่ะนี่ไงไพ่พระขึ้นเลยทุกคนก็คือ ให้ทุกคนนะไปแก้เลยค่ะ ไม่ว่าจะบนไว้ที่ไหนให้นึกให้คิดให้ออกให้ดีๆ ถ้าคุณขอใหม่ก็คือปังแล้วดีมากเวอร์ ท่านจะคอยดูช่วยเหลือ support ช่วยคุณจนสำเร็จเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก อืม ตรงตัวมาก คือโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเน้นๆเลยนะนะคะ ช่วงนี้เลยความรักคุณจะเป็นไงคะ ช่วงนี้ความรักโดยรวมของคุณนะคะ นี่ไง คุณอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจอาจจะเข้ามาเยอะจนคุณจะต้องแบบเฮ้ยคนนี้ก็หล่อคนนี้ก็รวยอะไรแบบนี้เลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนี่ไงนี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือคุณจะเจอแบบเทพบุตรสุดที่ love อะไรประมาณนี้ เทพธิดาสุดที่ love อะไรประมาณนี้เลย ช่วงนี้ค่ะสรุปคุณอะไปแก้จะเจอเป็นอะไรจะยังไงนี่ไงโดยรวมดีมากเวอร์คุณจะเหมือนดูนิ่งๆแป๊กไปแล้วแต่จะเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้ ไม่หล่อก็สวยแต่งตัวดีดู smart ตรงสเปคตรงใจคุณแน่นอนค่ะ ขอให้ไปแก้ก่อนนะคะสู้ๆนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองต่อเลยแล้วกันนะคะ ใครที่เลือกดอกกุหลาบต้นนี้ไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าช่วงนี้คุณติดบนบานศาลกล่าวในเรื่องของ ความรักหรือเปล่า คุณติดเอาไว้เนี่ย แล้วจะเป็นยังไงนะคะ อือหือ อันเนี้ยถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเป็นเรื่องของการเงินการทองการลงทุน ธุรกิจที่เจ๊งไม่เป็นท่า คุณอะไปบนนะให้ลงทุนได้นู่นนี่นั่น แต่ผลสุดท้ายอะระวังมันจะไปไม่รอดถ้าคุณไม่ไปแก้นะคะ แล้วถ้าคุณไปแก้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าคุณได้ไปแก้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไปแก้ก่อนนะ แล้วถึงแก้อะกว่าจะได้คือยากมาก นี่ไงในเรื่องของการเงินโดยตรงเลยค่ะ ตรงตัวมากๆ การเงินการลงทุนการทำธุรกิจคุณจะมีปัญหากับเจ้านาย ลูกน้องหรือแบบเพื่อนร่วมงานนะคะ เอามีปากมีเสียงอันนี้ร้ายแรงพอสมควรนะคะ แล้วถ้าเราไปแก้แล้วขอใหม่อ่ะท่านจะช่วยไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แก้แล้วขอใหม่ โอ้โห มีปัญหาแน่นอนแต่ท่านช่วยค่ะ ยังไงก็มีนะ ไม่ว่าคุณจะไปแก้แล้วขอใหม่ เอาเป็นว่าช่วยได้ ห้าสิบห้าสิบ เลยทีเดียวนะคะ ขอให้มีจิตอธิษฐานคิดให้ดีๆ ตั้งมั่นให้ดีๆ เชื่อมั่นในตัวท่านนะคะ นี่ไงไพ่พระขึ้นเลย แล้วคุณจะได้สมหวังอย่างที่คุณตั้งใจ และโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนการงานนั่นเอง กองนี้จะไม่เด่นในเรื่องความรักนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูให้นะคะ ว่าช่วงนี้ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ อืม ถ้าช่วงนี้ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดได้คุยกับผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ ได้ไปเจอ ได้ไปแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ แบบนั้นแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคุณแฟนคุณนะคะ ค่อยๆดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ สรุปนะคะ ถ้าคุณไปบนไว้แล้วติดบนแล้วไปแก้แล้วขอใหม่นะคะ โดยรวมของคุณนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะค่ะ ชาวกองที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ดีขึ้นเลยค่ะ เอาคุณเนี่ยทบทวนตัวเองเลยว่าเฮ้ยไม่น่าติดนานเลยไม่น่าพลาดเลยอ่ะฉันลืมไปได้ยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องเพื่อนก็เถอะเรื่องครอบครัวก็เถอะเอาเอาจริงๆอ่ะกองเนี้ยคือแทบหลายๆเรื่องเลยนะโดยรวมได้เลยค่ะ ว่าคุณจะค่อยๆดีขึ้น ทุกคนจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น จะว้าวกับคุณมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้คุณดูมีออร่าจังเลย ดูเก่งมั่ง ดูหล่อมั่ง ดูสวยมั่ง ดูแต่งตัวดีมั่งแหละ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะ ตามหน้าไพ่ที่แม่หมอเปิดออกมา ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวแม่หมอ คุณก็จะได้รับพลังงานอันนี้ไปแบบเต็มๆเลยนะจ๊ะ เออ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นนะคะ ลองไปดูนะคะ ว่าคุณติดบนอะไร นึกให้คิดให้ดีๆ คิดให้ออกนะคะ แล้วไปแก้ซะ เออ ว่าเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มาบนท่านใหม่ ขอท่านใหม่ ที่ติดขัดก็จะดีขึ้น